นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
กศน.ตำบลบัวสลี จัดและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อ
ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งถึงสี่ การดำเนินงานของกศน.ตำบลบัวสลี มีการประชุม
พ่อใช้
วางแผน สำรวจความต้องการของประชาชนในตำบลบัวสลี เพื่อการจัดทำแผนการปฏิบัติงานประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และการจัดเก็บระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารการจัดการหรือ ดี เอ็ม ไอ เอส ของกศน.ตำบล
ในบ้านเรา
ตัวบ่งชี้ที่ ห้าถึงหก ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลบัวสลี ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนักศึกษาทั้งหมด หกสิบเอ็ด คน แยกเป็นมัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบเอ็ด คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สี่สิบ คน และมีการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบควบคุมทุกๆสัปดาห์ และมีการใช้ Google Classroom หรือห้องเรียนออนไลน์ เสริมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษากศน.ตำบลบัวสลี และในภาคเรียนนี้มีนักศึกษามีสิทธิสอบ หกสิบเอ็ด คน เข้าสอบ สี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นักศึกษาขาดสอบจำนวน สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ และมีการดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดังนี้ กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้วิทยาศาสตร์ รวมพลคนสร้างสรรค์ กิจกรรมเรียนรู้คุณธรรม นำชีวิตพอเพียง กิจกรรมเสริมสร้างความเข้าใจสุขภาวะทางเพศ และการป้องกันการปัญหายาเสพติด กิจกรรมติวเข้มเติมเต็มความรู้ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ เอ็น เน็ต ตัวบ่งชี้ที่ เจ็ด ที่ แปด ด้านการจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.ตำบลบัวสลี ได้จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการส่งเสริมอาชีพ การสานเปลจากเชือกถัก หลักสูตร สามสิบห้า ชั่วโมง วันที่ หนึ่งถึงเก้า กรกฎาคม ณ หมู่ที่ เจ็ด บ้านศรีบางมูล
จาก
โครงการส่งเสริมการฝึกอาชีพสร้างรายได้ในชุมชน จำนวน แปด หลักสูตร
ต้องสวยต้องงดงาม
หลักสูตรที่ หนึ่ง การสานตะกร้าพลาสติก กรกฎาคม ณ หมู่ที่ ห้า บ้านแม่ตาก ตำบลบัวสลี
จากรอยที่
หลักสูตรที่ สอง การสานตะกร้าพลาสติก จัดวันที่ สาม กรกฎาคม ณ หมู่ที่ แปด บ้านหนองคึก ตำบลบัวสลี หลักสูตรที่ สาม การทำผ้าเช็ดเท้า จัดวันที่ สี่ กรกฎาคม ณ หมู่ที่ แปด บ้านหนองคึก ตำบลบัวสลี หลักสูตรที่ สี่ การทำผ้าเช็ดเท้า จัดวันที่ ห้า กรกฎาคม ณ หมู่ที่ หก บ้านต้นยาง ตำบลบัวสลี หลักสูตรที่ ห้า การทำไม้กวาดดอกหญ้า จัดวันที่ หก กรกฎาคม ณ หมู่ที่ สิบ บ้านป่าบง ตำบลบัวสลี หลักสูตรที่ หก การทำขนมกะหรี่ปั๊บ จัดวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ณ หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านล่องไปนา ตำบลบัวสลี หลักสูตรที่ เจ็ด การทำขนมทองม้วน จัดวันที่ แปด กรกฎาคม ณ หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านล่องไปนา ตำบลบัวสลี หลักสูตรที่ แปด การทำขนมทองม้วน จัดวันที่ เก้า กรกฎาคม ณ หมู่ที่ หก บ้านต้นยาง ตำบลบัวสลี การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาวะผู้สูงอายุ การออกกำลังกายด้วยยางยืด ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบัวสลี การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการพัฒนาคุณภาพประชาชนในการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจพอเพียง และการส่งเสริมอาชีพสู่ชุมชน ในวันที่ สิบสาม สิงหาคม ณ ตำบลศรีดอนชัย กลุ่มจักสานหวายบ้านหนองแรด อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการทำเกษตรแบบธรรมชาติ และเกษตรอินทรีย์ วันที่ สี่ สิงหาคม ณ หมู่ที่ สี่ บ้านสันปูเลย ตำบลบัวสลี ตัวบ่งชี้ที่ เก้า และ สิบ ด้านการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลบัวสลี เป็นศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำตำบลบัวสลี มีการให้บริการหนังสือ แบบเรียน สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ โทรทัศน์เพื่อการศึกษา อินเทอร์เน็ตประจำตำบล และการบริการสำหรับนักศึกษา เยาวชน และประชาชนทั่วไป และยังมีบ้านหนังสือชุมชนอีก สาม แห่ง หนึ่ง บ้านหนังสือชุมชนบ้านต้นง้าว หมู่ที่ สอง ตำบลบัวสลี สอง บ้านหนังสือชุมชนบ้านล่องไปนา หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบัวสลี สาม บ้านหนังสือชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลบัวสลี หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบัวสลี ตัวบ่งชี้ที่ สิบเอ็ด ด้านการมีส่วนร่วมในภาคีเครือข่าย กศน.ตำบลบัวสลี ได้มีการทำบันทึกข้อตกลง หรือ เอ็ม โอ ยู ในการทำงานร่วมกับหน่วยงานราชการ บ้าน วัด โรงเรียน ในตำบลบัวสลี เพื่อการทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในตำบลบัวสลี และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบัวสลี เป็นประจำทุกๆเดือน ร่วมกับหน่วยงาน องค์การบริหารส่วนตำบลบัวสลี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลบัวสลี
ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่
ตัวบ่งชี้ที่ สิบสอง งานนโยบายเร่งด่วน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ประกอบด้วย ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีจุดสาธิต การเลี้ยงไก่พันไข่แบบ Happy Chicken การปลูกพืชผักสวนครัวในพื้นที่จำกัด การปลูกผักไฮโดรโปนิก เป็นต้น
ยังอยู่เพื่อ
ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบล โครงการรณรงค์ส่งเสริมประชาธิปไตย หมู่บ้านไม่ขายเสียงต้นแบบ บ้านต้นง้าว หมู่ที่สอง ตำบลบัวสลี
ในหัวใจ
และการจัดกิจกรรมวันต่อต้านวันยาเสพติดโลก วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ณ กศน.ตำบลบัวสลี ตัวบ่งชี้ที่ สิบสาม ด้านความสำเร็จในการจัดผลการปฏิบัติงานที่ดี ภูมิใจเสนอกิจกรรมการรณรงค์และส่งเสริมการลดปริมาณขยะในครัวเรือน โดยมีการเผยแพร่ความรู้ให้กับบุคลากรครูกศน.อำเภอแม่ลาว และนักศึกษากศน.ตำบลบัวสลี เด็กและเยาวชนในตำบลบัวสลี และประชาชนทั่วไปทั้ง สิบสอง หมู่บ้านในตำบลบัวสลี